สวัสดีค่ะ มาพบกับครูจอยจริยาจันทร์พิทักษ์กันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายมาฝากทุกคนกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนางสาวนริศลาแสงมณี หรือครูแอม นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีค่ะ ที่ได้อำนวยความสะดวกและความสวยงามในการจัดทำคลิปวิดีโอในครั้งนี้ค่ะ การเขียนจดหมายนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าการเขียนจดหมายนั้นไม่จำเป็นในปัจจุบันแล้ว ซึ่งปัจจุบันมีการติดต่อกันได้หลายช่องทางนะคะ มีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนำสมัยก็จริงอยู่ค่ะ แต่การเขียนจดหมายนะคะ ก็ยังมีความจำเป็นอย่างเช่น ในหน่วยงานราชการ หนังสือราชการต่างๆนะคะ หรือในด้านการเรียนการสอน การติดต่อทางไกล การติดต่อกับต่างประเทศ บางครั้งสัญญาณไม่มี แต่ว่าการเขียนจดหมายก็สามารถทำให้การสื่อสารติดต่อถึงกันได้ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าการเขียนจดหมายมีความจำเป็นอย่างไรนะคะ ให้มาดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เรามาดูในเรื่องของความสำคัญของการเขียนจดหมายกันนะคะ ในปัจจุบัน โลกมีการพัฒนาการสื่อสารทางคมนาคมได้สะดวกและรวดเร็ว แต่การสื่อสารอีกชนิดที่ยังมีความสำคัญอย่างยิ่ง นั่นก็คือการเขียนจดหมายค่ะ เพราะสามารถเขียนได้ทุกที่ทุกเวลาทุกโอกาส และยังสามารถเก็บไว้เป็นหลักฐานได้อีกด้วยค่ะ การเขียนจดหมายแบ่งออกเป็นสี่ชนิดดังนี้นะคะ ชนิดที่หนึ่ง จดหมายส่วนตัว ชนิดที่สอง จดหมายกิจธุระ ชนิดที่สาม จดหมายธุรกิจ ชนิดที่สี่ จดหมายราชการค่ะ จดหมายส่วนตัวนะคะ เป็นจดหมายที่เขียนติดต่อระหว่างบุคคลที่คุ้นเคยกัน เช่น พ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนสนิท เครือญาตินะคะ เพื่อถามถึงสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน มีความเป็นอยู่หรือส่งต่อความคิดถึงซึ่งกันและกันค่ะ ต่อไปเป็นด้านจดหมายกิจธุระค่ะ เป็นจดหมายที่เกี่ยวข้องกับธุระการงาน เป็นจดหมายระหว่างบุคคลถึงบุคคล หรือบุคคลถึงบริษัทห้างร้าน หรือเป็นจดหมายของบุคคลถึงส่วนราชการ การใช้สำนวนภาษาก็จะต้องมีความสุภาพ และให้ความสำคัญกับผู้รับจดหมายค่ะ ต่อไปเป็นจดหมายธุรกิจค่ะ เป็นจดหมายที่ใช้ติดต่อระหว่างกันในวงธุรกิจ มีจุดประสงค์ในการดำเนินธุรกิจ เช่น เสนอขายสินค้า หรือบริการสั่งซื้อสินค้า และการตอบรับสั่งซื้อ หรือการตามหนี้เป็นต้นค่ะ มีรูปแบบและการใช้ภาษาเป็นทางการหรือค่อนข้างเป็นทางการค่ะ และจดหมายแบบสุดท้าย นั่นก็คือจดหมายราชการ เป็นจดหมายที่เขียนติดต่อระหว่างส่วนราชการต่างๆ หรือบุคคลเขียนไปถึงส่วนราชการ หรือส่วนราชการเขียนไปถึงส่วนราชการด้วยกันเองค่ะ ตลอดจนส่วนราชการนั้นเขียนจดหมายไปถึงตัวบุคคลอีกด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนจดหมายกันค่ะ ข้อสำคัญข้อที่หนึ่งนะคะ เขียนข้อความให้ชัดเจน เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย ใช้ถ้อยคำที่สุภาพสละสลวยค่ะ สอง ใช้ภาษาที่ถูกต้องตามลักษณะการใช้ภาษา สาม เขียนตามรูปแบบการเขียนจดหมายที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นรูปแบบการเขียนจดหมายที่ถูกต้อง โดยมีรูปแบบการเขียนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การวางรูปแบบการเขียนจดหมาย ควรจัดวางให้มีสัดส่วนพอเหมาะกับหน้ากระดาษค่ะ สอง ที่อยู่ของผู้เขียนอยู่ตรงมุมบนด้านขวามือของหน้ากระดาษ สาม วันเดือนปีเขียนตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษค่ะ สี่ คำขึ้นต้นอยู่ด้านซ้ายห่างจากขอบกระดาษประมาณหนึ่งนิ้ว และต้องเขียนให้เหมาะแก่ฐานะและตำแหน่งหน้าที่ค่ะ ห้า เนื้อความเริ่มเขียนโดยย่อหน้าเล็กน้อย และควรขึ้นย่อหน้าใหม่เมื่อขึ้นเนื้อความใหม่ค่ะ หก สำนวนภาษาที่ใช้เขียนต้องคำนึงถึงความสุภาพ และเขียนถูกต้องเหมาะสมแก่ฐานะ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลค่ะ เจ็ด คำลงท้าย อยู่ตรงกับวันเดือนปีที่เขียน และต้องเขียนให้ถูกต้อง เหมาะแก่ฐานะและบุคคลค่ะ แปด ชื่อผู้เขียน ให้เขียนเยื้องลงมาทางขวามือ เขียนชื่อตัวเองกำกับไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องมารยาทในการเขียนจดหมายกันค่ะ ซึ่งผู้เขียนจดหมายควรจะมีมารยาทดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ควรใช้กระดาษสีขาว สีอ่อน หรือสีสุภาพ ไม่มีรอยยับหรือรอยฉีกขาด และขนาดต้องได้มาตรฐานนะคะ สอง เขียนด้วยหมึกสีดำ สีน้ำเงิน ไม่ควรใช้ดินสอ หรือหมึกสีฉูดฉาด เพราะอาจจะดูไม่สุภาพค่ะ สาม ไม่ใช้ซองที่มีลวดลายหรือสีเข้มมาก สี่ ไม่สอดธนบัตรหรือของมีค่าลงไปในซองจดหมาย เพราะอาจจะทำให้หายได้ค่ะ ห้า จดหมายที่ส่งทางไปรษณีย์ต้องผนึกดวงตาไปรษณียากร ตามอัตราที่การสื่อสารกำหนดไว้ที่มุมบนด้านขวามือค่ะ หก เรียงลำดับเนื้อหาสาระให้เหมาะสม ใช้ภาษาให้ถูกต้องตามหลักภาษา ไม่ใช้ภาษาพูดในการเขียนจดหมาย เจ็ด ถ้าต้องการเขียนข้อความเพิ่มเติมหลังเขียนจดหมายจบแล้ว ต้องเขียนคำว่า ปจุด ลจุด ปัจฉิมลิขิตก่อนนะคะ แปด ควรเขียนคำนำหน้าชื่อ ผู้รับหน้าซองให้ถูกต้อง เช่น คุณ นายแพทย์ อาจารย์ หรือยศทางทหารค่ะ ตัวอย่างรูปแบบของคำขึ้นต้นสรรพนามและคำลงท้ายค่ะ ผู้รับจดหมายที่เป็นเพื่อนนะคะ คำขึ้นต้นให้ใส่ชื่อของเพื่อน และตามด้วยคำว่าเพื่อนรักค่ะ สรรพนามผู้เขียนใช้คำว่าฉัน สรรพนามผู้รับใช้คำว่าเธอ ส่วนคำลงท้ายใช้คำว่า ด้วยความรัก ด้วยความรักยิ่ง รักและคิดถึงค่ะ ต่อไปผู้รับจดหมายเป็นบิดามารดานะคะ คำขึ้นต้นใช้คำว่า กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพอย่างสูง สรรพนามผู้เขียนใช้คำว่าลูก หนู ผม กระผม ดิฉัน หรือใช้ชื่อเล่นแทนค่ะ สรรพนามผู้รับใช้คำว่า คุณพ่อ คุณแม่ คำลงท้ายใช้คำว่า ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ต่อไปเป็นส่วนประกอบของการเขียนจดหมายนะคะ ส่วนประกอบที่หนึ่ง สถานที่ สอง คำขึ้นต้น ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล สาม วันเดือนปีและวันที่เขียนค่ะ สี่ ใจความหรือเนื้อความ ห้า คำลงท้าย หก ชื่อผู้เขียนค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการจ่าหน้าซองกันค่ะ ในส่วนที่หนึ่ง ที่อยู่ของผู้รับ ต้องระบุคำหน้าชื่อผู้รับและผู้ส่งค่ะ ต้องเรียงลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ดังนี้ค่ะ ชื่อนามสกุลของผู้รับและผู้ส่ง บ้านเลขที่ ซอยหรือตำบล ถนนที่ตั้ง ตำบลหรือแขวง อำเภอหรือเขต จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ค่ะ ส่วนที่สอง ที่อยู่ของผู้ส่ง เรียงลำดับเช่นเดียวกับผู้รับ สาม คำขึ้นต้น ถ้าเป็นจดหมายส่วนตัว อาจใช้คำว่า กรุณาส่ง หรือนามผู้รับ สี่ สแตมป์ ต้องติดสแตมป์ตามราคาที่กรมไปรษณีย์กำหนด เพราะถ้าไม่ติดหรือติดไม่ครบ ผู้รับจะถูกปรับเป็นสองเท่าของราคาสแตมป์ที่ขาดไปค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการจ่าหน้าซองนะคะ หากมีการจ่าหน้าซองนะคะ ทุกคนลองดูนะคะ การจ่าหน้าซองจะมีตามรูปแบบดังต่อไปนี้ค่ะ มองในรูปภาพได้เลยนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาที่เห็นนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นชื่อและที่อยู่ของผู้ส่งค่ะ ส่วนด้านขวานะคะ ด้านล่างจะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้รับค่ะ และก็ติดดวงตราไปรษณีย์นะคะ ไว้ที่ด้านขวาค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการวางรูปแบบจดหมายค่ะ และนี่นะคะคือรูปแบบการเขียนจดหมายนะคะ ตามที่ได้อธิบายไปแล้วนะคะ อันนี้คือแบบฟอร์มเอามาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะคะ ที่อยู่นะคะจะอยู่มุมบนด้านขวามือสุดนะคะ ส่วนวันที่จะอยู่ตรงระหว่างกึ่งกลาง ส่วนคำขึ้นต้นจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ และเนื้อความนะคะ ทุกครั้งที่มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็จะต้องมีการย่อหน้าเล็กน้อยนะคะ ส่วนคำลงท้ายจะเขียนอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างวันที่นะคะ อยู่ในส่วนล่าง แล้วก็ต่อด้วยชื่อของผู้เขียนจดหมายในด้านท้ายสุดค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงเพื่อนรักในฉบับที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ตามแบบฟอร์มเลยนะคะ ส่วนแรกจะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้ส่งนะคะ ตรงกลางก็คือวันที่ที่ได้เขียนจดหมายฉบับใบนี้นะคะ แล้วก็ซ้ายมือสุดนะคะ เริ่มต้นด้วยเขียนชื่อผู้ที่เราจะส่งจดหมาย อย่างเช่นเพื่อนของเราชื่ออะไรก็จะเขียนไปในลักษณะนี้นะคะ ส่วนย่อหน้าทั้งสามย่อหน้านี้นะคะ ย่อหน้าแรกกับย่อหน้าที่สอง ย่อหน้าแรกคือขึ้นต้นนะคะ ย่อหน้าที่สองก็จะมีการเริ่มเล่าสารทุกข์สุขดิบของกันและกันนะคะ ของผู้ที่เราเขียนถึงนะคะ และย่อหน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการเขียนคำอวยพรก่อนที่จะลานะคะ นิสัยของคนไทยนะคะ ก็คือไปลามาไหว้แล้วก็อวยพรก่อนจากกันนะคะ หรืออวยพรก่อนที่จะจบการเขียนจดหมายฉบับใบนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เสร็จตรงสามย่อหน้านี้ไปแล้ว ก็จะลงท้ายด้วยคำว่ารักและคิดถึงนะคะ ต่อด้วยชื่อของผู้ส่งค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงบิดามารดาค่ะ การเขียนจดหมายถึงบิดามารดานะคะ ก็รูปแบบและแบบฟอร์มก็คล้ายๆกับการเขียนจดหมายเพื่อนรักนะคะ จะมีชื่อที่อยู่ตรงมุมบนด้านขวามือเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีวันที่อยู่ตรงกึ่งกลางของกระดาษเหมือนกันนะคะ แต่คำขึ้นต้นไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าหากดูในรูปภาพนี้ เขียนถึงบิดามารดาก็จะเริ่มต้นด้วยกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพอย่างสูง แล้วเสร็จแล้วเขาก็เล่านะคะ ประวัติเรื่องราวของตนเอง ความรู้สึกนะคะ ต่างๆ บรรยายลงมาในจดหมายนะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะมีการอวยพรนะคะ ถ้าเป็นเด็กอวยพรให้ผู้ใหญ่จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ตรงนี้ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองคุณพ่อและคุณแม่ให้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยครับนะคะ นี่คือการลงท้ายนะคะ แล้วก็เมื่อจบจากการเขียนจดหมายแล้วนะคะ การลงท้ายสุดท้ายนะคะ จะใช้คำว่าด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยชื่อของผู้ส่งนะคะ นั่นก็คือตัวของเขาเองนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการเขียนจดหมายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะทุกคนสำหรับความรู้ในเรื่องของการเขียนจดหมายในวันนี้ที่ครูจอยนำมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะ เห็นไหมว่ามันมีความจำเป็นมากขนาดไหนนะคะ แล้วก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะมากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ การเขียนจดหมายก็ยังมีความจำเป็นในยุคปัจจุบันอยู่นะคะ อยากให้ทุกคนได้เขียนจดหมายอย่างถูกต้อง บางทีถ้าเกิดเราเขียนโดยข้อมูลไม่ครบนะคะ ก็อาจจะทำให้จดหมายนั้นเป็นฉบับที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็อาจจะส่งไม่ถึงปลายทางได้ค่ะ ยังไงก็ต้องขอฝากเรื่องการเขียนจดหมายให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ถ้ามีความรู้สาระดีๆ เรื่องใดต่อไปนะคะ ก็ต้องขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูจอยด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ